สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม นายธนายุทธ อรรถวุฒิเจริญ จะมารายงานข่าวเรื่อง หมูย่างหมูกระทะ อันตราย ไหม การกินหมูกระทะแบบไม่อันตรายนั้น ก็มีวิธีกินอยู่นะครับ ข้อ 1 อย่าลมควัน เพราะว่าควันเป็นอันตราย อาจมีสารมะเร็งทำให้ไม่ดีต่อร่างกายได้นะครับ ข้อ 2 จัดวันกิน อาจจะกินสัปดาห์ละครั้ง หรือเดือนละครั้งก็ได้นะครับ เพื่อให้ร่างกายได้มีการจัดระเบียบ ข้อ 3 อย่าหมิ่นปลา เราควรหาปลามาทานคู่กับเนื้อบ้างนะครับ เพราะในปลามีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ร่างกายเราดีขึ้นได้ครับ ข้อ 4 ลดอาหารเนื้อแดง เพราะในสัตว์ที่มีเนื้อแดงนั้นล้วนมีไขมันซ่อนอยู่ หรือไม่ก็เป็นมะเร็งเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดทำให้เกิดอันตรายได้ ข้อ 5 ควรหาผักมาทานด้วย เพราะว่าในผักนั้นมีสารแอนตี้ออกซิเดนต์ทำให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย ข้อ 6 อย่าแย่งซดน้ำ เพราะน้ำที่อยู่รอบกระทะนั้นล้วนมีมันหมูหรือมันเนื้อจากเนื้อสัตว์ไหลลงมารวมกัน หรือไม่ก็จะเป็นผงชูรส อาจทำให้มีไขมันเกินไป เป็นไขมันส่วนเกินต่อร่างกายได้นะครับ นี่ก็เป็น 6 ข้อที่สามารถช่วยให้คุณกินหมูกระทะได้อย่างปลอดภัย กับผมนายธนายุทธ อรรถวุฒิเจริญ จบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ